และในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับ ความเฉียบเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แพ้หนุ่มๆผู้เข้าประกวดของเราในวันนี้เลยเพราะเขาเป็นหนุ่มๆนะครับที่ผ่านการเจียระไนนะครับ
ใช่ค่ะ
มาจากผู้บริหารค่ายซึ่งวันนี้ก็เป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งกรรมการหลายๆ
มาด้วย ใช่ค่ะ
บทบาทนะครับในตัวเธอคนนี้ และแน่นอนครับว่าพี่สาวคนนี้นะครับในฐานะของผู้บริหารค่าย ก็พร้อม
ค่ะ
support เป็นลมใต้ปีกนะครับน้องๆ
น้องๆอืม
หนุ่มๆ ทั่วประเทศที่มีความใฝ่ฝันเข้าสู่ค่ายได้หมดถ้าสดชื่นและวันนี้หนุ่มๆนะครับ กลุ่มนี้มีโชว์มาฝากเราเป็นพิเศษด้วยครับคุณแหม่มครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ที่จะพบโชว์พิเศษนะคะ จากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ The speed changes.
น่ารักมากนะครับ ตอนนี้หนุ่มๆมาถึงหาดใหญ่ทั้งที เดี๋ยวเราจะให้ทักทายแฟนๆนะครับที่หาดใหญ่แล้วก็แฟนๆในไลฟ์กันหน่อยดีกว่านะครับประเดี๋ยวทีมงานส่งไมโครโฟนแล้วอ่ะแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมที่นี่และคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องปอนได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับ
ครับอ่ะคนต่อไป
สวัสดีครับผมพีทได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมแทนณัฐวัฒน์ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรไดมอนด์ทัศชื่นนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวชาวสงขลานะครับผมชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมเออขอแรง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 ได้วะผมแรงครั้งไม่ค่อยชัดนะครับ ผมน้องผมน้องโอมได้หมดถ้าสดชื่นนะครับฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องเจ้าสงขลาชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับผมบางอีมได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผมเจ้านายได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่ด้วยและกันครับ
สวัสดีจ้า ชื่อทนแฮะได้หมดถ้าสดชื่นนะจ๊ะ ฝากตัวฝากเนื้อกับชาวหาดใหญ่ด้วยนะจ๊ะ อ๋อฝากเนื้อฝากตัวฝากด้วยนะจ๊ะ
อ่าฝากเนื้อฝากตัวนะ มีแก้ให้เพื่อนด้วยข้างๆนะ
มุกเขาเยอะนะครับทนแฮะอ่ะมาอยู่ในมือทนแฮะแล้วเนี่ยนะครับเชื่อว่าทนแฮะเนี่ยก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของแฟนคลับค่าย ดี เอ็ม แล้วก็แฟนๆเป็นอย่างดีนะครับอ่ะถ้าย้อนกลับไปเมื่อครั้งแรกที่เรามีโอกาสและได้รับโอกาสจากพี่เจนนี่เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดในค่าย ดี เอ็ม เนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงและจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับทนแฮะ
ก็จุดเริ่มต้นก็พี่เจนนี่เปิดรับสมัครครับผมรับสมัครนักร้องเข้ามาในค่าย
ครับ
วันนั้นก็มีโอกาสได้ส่งตัวเราเข้ามาสมัครก็เลยได้มีโอกาสได้อยู่ค่ายครับผม
อืม ครับเพราะอะไรเราถึงสนใจที่อยากจะมาเป็นศิลปินค่ายของพี่เจนนี่
ตอนนั้นรู้สึกว่าก็อยากเป็นนักร้องครับผมก็
อืม
อืม
แล้วพี่เจนนี่ก็เปิดโอกาสเราก็แบบมีโอกาสแล้วเราก็แบบไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้ครับผม
อืม ก็เลยคว้าไว้เลยเนาะ
ครับ คว้าโอกาสไว้ใช้ความสามารถนะครับและความน่ารักทำให้พี่เจนนี่เนี่ย
ค่ะ
support ตลอดมานะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของน้องๆในการเป็นศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวส่งไมค์ต่อมาที่คนต่อไปเจ้านายใช่ไหมครับอ่ะเจ้านายเราเข้ามาเป็นศิลปินในค่ายดีเอ็
ค่ะ
ครับผม
มได้ยังไงครับ
ก็เหมือนเหมือนกับน้องทนเลยครับ พี่เจนก็เปิดรับสมัครเนี่ยแหละครับศิลปินค้นหาศิลปินเข้าค่ายครับผมก็แต่ว่าของผมจะเป็นคนละซีซั่นกับน้องทนครับ
ครับ ครับ
ก็ อ่าพอได้รับโอกาสครับก็รู้สึกว่าแบบมันมันคุ้มค่ามากๆครับเพราะว่า
อืม
อืม
เราจากกี่คนก็ไม่รู้ที่ว่าสมัครเข้ามาครับและพอพี่เจนให้โอกาสได้เป็นศิลปินอย่างเงี้ยครับในค่ายก็
ค่ะ ก็รีบสมัครเลยอืม
ขอบคุณมากๆครับใช่
ครับในเมื่อเราเป็นศิลปินที่มาจากสายของการคัดเลือกมันก็คล้ายๆกับการประกวดชนิดหนึ่งนะครับเราเตรียมตัวยังไงครับเจ้านาย
ค่ะ อืม
ก็ตอนเมื่ออ่าพี่เจนก็ให้เปิดส่งคลิปมาปกติเลยครับผมแล้วว่าผมก็อัดคลิปร้องเพลงอย่างเงี้ยครับสองสามเพลง
อืม
อืม
แล้วก็ส่งเข้าไปใน inbox เพจอะครับ
ครับ
แล้วว่าพี่เจนก็เขาก็จะคัดอะไรของเขาไปเรื่อยนะครับก็
อืม
แล้วว่าก็ได้ติดเข้ามาครับ
ครับ
ก็คือเตรียมตัวก็ร้องเพลงปกติเลยครับผมอัดคลิปร้องเพลงเล่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งเข้ามา
ครับ
อืม
ครับ
อ่ะก็มีวิธีการเตรียมตัวนะครับทำตามกติกานะครับที่เปิดรับสมัครอ่ะส่งไมค์ต่อครับทีนี้พอเราได้เข้ามาอยู่ในบ้านได้หมดถ้าสดชื่นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันยากกว่าการเป็นเด็กนอกบ้านพอเราเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดแล้วคืออะไรครับในมุมมองของเราความยากของการเป็นศิลปินฝึกหัด
ค่ะ
ความยากก็คือ
<chuckles>
อันดับแรกคือต้องทำตามกฎครับกฎระเบียบนี้ต้องมีแน่นอนครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องครับ ไม่ว่าการเป็นอยู่มันจะต่างจากที่บ้าน
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อ่าเรื่องการออกงานอะไรแบบนี้ครับ
อืม
การเตรียมพร้อมในการออกงานตรงเวลาไหมต้องดูกันนะครับผมครับ
ค่ะ เมื่อกี้พี่จำได้เลยเราใช่ไหมที่แบบสะดุดจะล้มเมื่อกี้
อ๋อครับผมมี
<chuckles> แต่ละคนคือ character ชัดมากนะคะ
แสดงว่าเป็นคนมี
ครับ
ใช
character เป็น
ครับผม
่
คนอารมณ์ดีนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะส่งไมค์ต่อมาที่คนต่อไปครับคิดว่าการที่เราประกวดและจะได้รับการเป็นผู้ถูกเลือกเนี่ยนะครับเราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างครับให้เทคนิคสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆที่พร้อมที่จะเข้ามาเป็นศิลปินหรือขึ้นเวทีประกวดครับ
อันอันดับแรกเลยนะครับต้องมีระเบียบวินัยก่อนเลยนะครับเป็นอันดับแรกของศิลปินที่สำคัญเลยครับผม
อืม ครับ
แล้วก็ขยันครับขยันไขว่คว้าครับไขว่คว้าในด้านที่เราชอบอะไรแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการกีฬาหรือว่าดนตรีอะไรครับผม
อืม
เราต้องมีความพยายามด้วยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
นอกจากมี skill เฉพาะด้านแล้วก็มีความสามารถพิเศษด้านอื่นๆเสริมมาด้วยนะครับและที่สำคัญคือมีวินัยนะครับอ่ะส่งไมค์ต่อมาเพราะเราได้มายืนในฐานะศิลปินแล้วเราจะต้องรักษามาตรฐานความเป็นศิลปินในเรื่องคุณภาพอยู่แล้วการวางตัวล่ะครับต้องเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างครับ
ก็มันก็จะต่างจากการที่เราอยู่ที่บ้านนะครับตอนที่อยู่บ้านผมก็ไปไหนมาไหนได้ทำอะไรได้ด้วย
อืม
อืม
ตัวเองโดยที่ไม่ต้องมาระแวงใครไม่ต้องมากลัวว่าใครจะเห็นเราทำอะไรผิดหรือเปล่า
ครับ อืม
แต่ทุกอย่างพอเรามาอยู่ที่ค่ายเราต้องวางตัวใหม่ครับผม
อืม
ครับผมเรื่องการพูดการจาทุกๆอย่างครับ
ต้องคิดเยอะขึ้น
ต้องวางใหม่หมดใช่ครับผม
ครับเพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลก็ไวนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
โซเชียลถ้าใช้ในทางที่ถูกมันก็จะผลักดันเราให้ไปได้เร็วนะครับอ่ะทีนี้ส่งไมค์ต่อครับพอเราเข้ามายืนในบ้าน ดี เอ็ม แล้วชีวิตมันเปลี่ยนไหมครับ
อืม เป็นยังไงคะ
อ่าชีวิตก็ดีขึ้นครับ เพราะว่าจริงๆเลยอ่าตอนที่แทนสมัครเข้ามาในรายการที่พี่เจนรับออดิชั่นก็คือ
ครับ อืม
ตอนนั้นก็คืออยู่กับยายสองคนครับ
อืม
ก็เลยแบบเอออยากทำอะไรเพื่อยายใช่ครับอยากทำอะไรเพื่อยาย แล้วก็อยากมีเงินเก็บเพราะว่ายายของแทนเป็นโรคทางสายตาครับเป็นโรคต้อกระจก
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
เราก็ใช้ความสามารถของเรานะครับ
ใช่ครับ
ในการสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งนะครับอ่ะส่งไมค์ต่อมาที่คนต่อไปนะครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
พอเราได้เป็นศิลปินแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ผลงานของเรานะครับมีหรือยังเอ่ย
กำลังจะมีเร็วๆนี้ครับผมเพิ่งอัดเสียงไปเมื่อไม่นานมานี้ครับผม
ครับแอบบอกได้ไหม
อืม
นิดหน่อยนะครับผม
อ่ะนิดหน่อยแอบบอกได้ไหมครับเป็นซิงเกิลชื่อซิงเกิลมีหรือยังมีแล้วใช่ไหม
<chuckles>
มีแล้วครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหยังเกาะ
เอาซิงเกิลตัวเองไหมเนี่ย
<chuckles> ซิงเกิลตัวเองถามเพื่อนนะ
ลืมลืมบ่ได้ครับผมเป็นเป็นผมจะอยู่จังหวัดมุกดาหารนะผมเป็นคน
อ่า
ครับ
อีสาน มันจะเป็นทำนองของอีสานนะ
อ่าฮะ
อ
ครับผม
อ๋อก็คือภาษาจะมีภาษาถิ่นด้วย
ืม
ครับผม
นะครับอ่ะทีนี้มาที่คนต่อไปครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นน้องๆที่พี่เจนนี่เลือกให้เข้ามาเป็นศิลปินค่าย ดี เอ็ม แล้วนะครับอยากบอกอะไรกับพี่เจนนี่ในฐานะของหนุ่มๆที่เป็นน้องชายของพี่เจนนี่
อ่าเชิญค่ะ
อย่างแรกนะครับก็ขอบคุณพี่เจนพี่ยิวนะครับ ที่ได้เลือกผมได้เข้ามานะครับ จากที่ว่าครบแล้วแล้วก็ผมตัดสินใจว่าถอดใจไปแล้ว แล้วก็ชั่วโมงต่อมาพี่เจนโพสต์รูปผมเป็นคนแบบตัวเสริมครับ แบบเข้ามาตัวสำรองครับ แล้วก็แล้วก็ตอนตัดสินผมไม่คิดว่าผมจะติดก็เป็นคนติดคนสุดท้าย ก็ขอบคุณพี่เจนมากๆครับ ที่ให้โอกาสผมมายืนอยู่ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ น่ารักมาก
คำว่าโอกาสยิ่งใหญ่และสำคัญเสมอต่อชีวิตคนหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการพูดคุยของเราเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงแรงบันดาลใจและความตั้งใจที่อยู่ในตัวนะครับของคนธรรมดาคนหนึ่งครับที่ตามหาฝันจนวันหนึ่งเขาได้รับโอกาสชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงเวทีของมิสเตอร์สมิลาก็เช่นกันนะครับวันนี้เราพูดถึงซิงเกิลแล้วแน่นอนว่าหนุ่มๆไม่ได้มาเพียงแค่นี้เดี๋ยวช่วงหน้าพวกเขามีคอนเสิร์ตมาฝากเราด้วยนะครับส่วนตอนนี้ให้หนุ่มๆได้ไปเตรียมตัวกันสักครู่นะครับปรบมือกับหนุ่มๆจากได้หมดถ้าสดชื่น
ค่ะ ใช่ค่ะ